ยินดีต้อนรับสู่ Lucky Number เลขนำโชค รีวิวเลขฮิต เลขเด็ด เลขดัง เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ฟ้าบันดาลทรัพย์งวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ให้เลขเด่น เจ็ด สี่ เลขชุดสองตัว เจ็ดหก เจ็ดสาม หนึ่งเจ็ด เก้าเจ็ด สี่ศูนย์ สี่สอง ห้าสี่ แปดสี่ ในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ เลขเด่น สาม เข้าหลักร้อยบน หลักสิบล่าง ลุงแป้น งวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ให้เลขชุดสามตัว เก้าสองห้า ชุดสองตัว สองห้า หกสาม หกหนึ่ง สี่ศูนย์ เลขชุดสามตัวท้าย ห้าสี่แปด สองเก้าหนึ่ง ฝันเป็นจริงงวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ให้เลขเด่น ห้า สาม เลขชุดสองตัว ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด สามสี่ สามหก สามเจ็ด สามเก้า
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์